คุณตันไปไหนครับคุณตันครับ
แจกรางวัลเงินล้านบวก ช่อง3ช่อง3เงินล้าน ไม่ตรวจแล้วครับวันนี้ คนนี้เหรอ ส่งไป กี่รหัส
สองค่ะ
มีผัวยังไงไม่ใช่ มีแฟนหรือยัง ยังไม่มีแฟนเหรอ ยังไม่แต่งงาน
ยังไม่ได้
แล้วจะพาใครไป
พี่ชายพี่สะใภ้หลาน
นะกินดี อะไรวะ กินดีอยู่ดีนอนดีกับคุณตันเอ้ยนอนหลับฝันดีกับคุณตันไม่ได้นอนกับผมนะ
ไม่ได้นอนกับคุณตัน
ไม่ได้นอนกับผมจะเข้าใจผิดนะ พยายามตรวจรหัสแล้วกันนะเอา คุณอ่านด้วยเลย
ไม่แน่ใจอ่ะว่าฝาก
ใช่ว่า
แต่อันนี้มันไม่ใช่รหัส
ที่อ่านใส่โทรศัพท์
เมื่อกี้ที่อ่านใส่โทรศัพท์
เบอร์อะไรล่ะ
5825070715
ตรงไหม เอาแล้วครับไม่ตรงแล้ว
อ้าว
แต่เมื่อกี้เนี่ยที่บอกคือ
ใช่ที่ไหนโลก
ที่โทรในโทรศัพท์ที่คุยกับคุณตันเป็นรหัสนี้นะครับ
ไม่ถูก
เบอร์โทรศัพท์นี่089ใช่ไหมฮะ
เรามีส่งไหม ไหนเราดูหน่อยดิ รหัสเบอร์อะไรอ่ะ
โอ้ยมีเหมือนกันเหรอ
พูดเสียงดังๆหน่อยสิรหัสเบอร์อะไร
ตกลงได้
เบอร์อะไรยังไม่รู้เลยตรวจดู
ดังๆเลยครับ
ดังๆหน่อย
625587047 7
ใช่ไหม อ้าวตกลงผู้โชคดีเป็น
อ้าวสลับตัวกันครับ อ้าว พี่ครับรู้สึกไงครับ
ดีใจดิคะตายแล้ว ได้จริงเหรอ
เขาแกล้งหญิง
คือน้องไปคือว่าหน้าเสียแล้ว
หน้าเสีย
หน้าซีดแล้ว
เมื่อกี้ตอนหญิงมาใช่ไหม ผมก็เอาฝานี้ให้เขาแล้วก็เอาฝา นี้
อ๋อคุณตาสลับฝา
ร้องไห้แล้วกันอ้า
ร้องไห้เลยอ่ะ
愛よ消えないでも I need you 二度と迷わない愛も止めないでも
ทั้งหมดนี้เป็นการถ่ายรายการ ไม่จริงครับ
เมื่อกี้ก็บอกสารแนอีก
คนที่จะเราตอนหลอกกันจริง
โดนหลอกอีกแล้ว
ถ่ายรายการพี่เองอ่ะ อ้าวถูกต้องแล้วขอเสียงตบมือหน่อยผู้โชคดี ลองพาใครไปพาใครใครบอกให้เรื่องก่อน
ไม่อยู่นี้มันอยู่หน้าเคาน์เตอร์อยู่
ของพี่ก่อนผมต้องรีบไปเฮ้ยรบกวนหามอเตอร์ไซค์หนึ่งคันหนึ่งก่อนสองคันสองคันเราต้องไปสนามบิน ไปไม่ทันผมไฟมัน
泣かないで一人で微笑んで見つめて
เวลาที่ครับ
ใครถ่ายด้วยได้ส่วนแบ่ง ได้ส่วนแบ่งได้ส่วนแบ่ง
ไปทำอะไร ตอนนี้ยังคิดไม่ออกเลยค่ะ เดี๋ยวก็ให้พ่อแม่ด้วยแล้วก็เก็บไว้ด้วยก็ใช้ชีวิตประจำวันไปเรื่อยๆแล้วค่ะ
ส่งไปเยอะไหมครับ
สองฝาค่ะ
ทุกคนที่รู้จักพี่ฝนก็แบบได้ส่งรหัสไปเหมือนกันไม่ได้ คุณตันขา <laughs> ช่วยแรนดอมมาหาเครื่องนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะคุณตันที่ให้โอกาสกับคนที่ ไม่ค่อยอยากจะมีโอกาสถ้าเราได้กินเยอะๆจะได้ มีอะไรอะมีโอกาสที่จะได้เงินล้านกับเขามั่ง
คุณตันคะเป็นคนต่อไปนะคะ คนที่ 9 นะคะ เลขดีด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้มีแววแล้วคุณตันเอาฝาจริงเนี่ยใส่มือมาให้แล้วงวดหน้าได้แน่
ก็อยากบอกว่าขอบคุณมากนะคะเพราะถ้าไม่มี รายการนี้ เราก็คงแบบ ไม่ได้เงิน ถึง1 ล้านบาทหรอก
อยู่ไหนอะเรียกมายังมาแล้วครับมาแล้วครับรอแล้ว
ตันรีบไปไหนนะ
ไปแจกร้านที่ 7 สุราษฎร์ธานีครับ ต้องรีบไปขึ้นเครื่องบินตอนนี้ครับ
ไปไงครับ
ไปมอไซค์สิครับมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
เขาประจำตำแหน่งรอแล้ว
ไปที่ไหนไปที่ไหน โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวนานนะเดี๋ยวนานนะ
ตันโดนอะไรฮะ
กล่องดวงใจ ปึ๊บ เฮ้ย แก่แล้วอะแก่แล้วไม่มีแรงยกขึ้นไม่ขึ้นซักดูนี่มอเตอร์ไซค์คุณไม่ดีนะเนี่ย ไปแล้วไปสุราษฎร์คนสุราษฎร์รอ ไปแล้วครับไปแล้วครับ